ทำ E-book ออนไลน์แบบ Flip ด้วย Anyflip หนังสือคือสื่อในการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย มีบทบาทและความสำคัญกับชีวิตของคนเราตั้งแต่สมัยเรียน รวมไปถึงวัยทำงาน แต่เนื่องจากในสังคมยุคปัจจุบันนี้ มีการพัฒนาทั้งการสื่อสารและเทคโนโลยี หรือที่เรียกกันติดหูว่ายุค สี่จุดศูนย์ แล้ว คนสมัยใหม่ที่โตมากับยุคนี้ หันมาใช้เทคโนโลยีกันมากขึ้น หนังสือจึงมีบทบาทที่น้อยลง หันมาอ่าน E-book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แทนแล้ว เพราะเปิดอ่านง่าย ไม่ต้องพกหนังสือให้หนักมือ แถมยังใส่ E-book หลาย ๆ เล่มไว้ในมือถือขนาดเล็ก หรือแท็บเล็ตได้สบาย ๆ แล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางผู้เขียนจะสอนวิธีทำ E-book ออนไลน์ ที่เปิดแล้วต้องว้าวกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญฟรีอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการทำ E-book ออนไลน์ หนึ่ง ไฟล์เอกสารในรูปแบบ พี ดี เอฟ สอง สัญญาณอินเทอร์เน็ต ขั้นตอนการทำ E-book ออนไลน์ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ anyflip dot com สอง คลิกที่ Sign Up สาม ทำการเข้าสู่ระบบโดยเลือกเข้าระบบผ่าน Google หรือ Facebook สี่ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วจะปรากฏหน้านี้ ให้เลือก Add New Book ห้า ทำการกรอกข้อมูลหนังสือ เลือกประเภทหนังสือและทำการคลิกที่ Upload Your พี ดี เอฟ ถ้าไม่กรอกข้อมูล ระบบจะเพิ่มข้อมูลให้อัตโนมัติตามชื่อไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ตั้งไว้นะคะ หก เมื่อไฟล์ทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าหนังสือดังภาพ ให้ทำการคลิกที่ Save and Close ได้เลยค่ะ เจ็ด จากนั้นคลิกที่ชั้นหนังสือเพื่อดูการแสดงผล ซึ่งจะมีปุ่มให้เลือก เพิ่มหนังสือ Add Book ให้กดเพิ่มหนังสือที่ได้สร้างไว้ในขั้นตอนที่ หก นะคะ เมื่อเพิ่มหนังสือเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกดูชั้นหนังสือของคุณครูที่ลิงก์หรือแชร์ชั้นหนังสือผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ จะปรากฏหน้าชั้นหนังสือ คลิกที่หนังสือเพื่อทำการเปิดได้เลยค่ะ ตัวอย่าง E-book ที่ได้จากการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ